เหรียญสตังรูค่อนข้างจะชำรุดเยอะนะคะแต่ก็อันนี้ไม่รับนะคะบอกก่อนทุกคนเลยนะคะทุกคนดีบุกค่ะเป็นเป็นเหรียญดีบุกเขาเขาจะผุค่ะดีบุกป้านาไม่รับซื้อนะคะไม่รับซื้อทุกเหรียญแล้วค่ะดีบุกจะเป็นเหรียญห้าตังสิบตังที่เป็นดีบุกนะคะไม่ได้รับอันนี้ตังรูดีบุกอันนี้ก็ไม่ได้รับนะคะ เพราะว่าเขาผุค่ะเขาไม่ทนนะคะจะเก็บไว้ไม่ได้อันนี้ป้านาขออนุญาตนะคะอันไหนที่ป้านารับเดี๋ยวที่พอได้ป้านาก็จะคิดตังค์ให้ที่แบบชำรุดเยอะๆก็ก็จะต้องก็ไม่ไม่ไม่เป็นราคาแหละนะคะทุกคน ค่ะตามนี้นะคะถ้าไหนที่ที่รับได้นะคะป้านารับรับแน่นอนป้านาซื้อซื้อทุกอย่างที่ขายต่อได้ที่ตามที่ป้านาบอกอะนะคะอะไรที่ขายต่อได้ป้านารับซื้อนะคะที่ขายต่อไม่ได้ไม่รับค่ะ นะคะทุกอย่างที่ขายต่อไม่ได้ป้านาไม่รับอย่างกรณีเหรียญเหรียญเก่าๆผุมากอะไรเงี้ยนะคะขายต่อไม่ได้ป้านาก็จะไม่รับ เพราะป้านาเน้นย้ำเลยว่ารับซื้อเฉพาะที่ขายได้นะคะป้านาป้านาได้บอก ก่อนไปแล้ว ค่ะ ได้ได้คุยกันทุกครั้งที่ทำคลิปนะคะจะต้องป้านาจะต้องบอกเลยว่ารับซื้อเฉพาะที่ขายต่อได้ขายต่อไม่ได้ไม่รับ อย่างกาญจนานี้ไม่รับเลยนะคะกาญจนาไม่ต้องส่งมานะคะทุกคนใครที่คิดจะส่งเหรียญมาขายป้านานะคะกาญจนาไม่ต้องส่งมานะคะส่งมาหนักเปล่าๆนะคะไม่คิดตังค์คิดให้เท่าหน้าเหรียญส่งมาแล้วจริงๆแล้วอยากจะส่งกลับจริงๆเลยเพราะว่าโหเยอะมากนะคะมาเป็นภาระค่ะ ก็คือตังทอนธรรมดาปกติเลยนะคะกาญจนาไม่ต้องส่งมานะคะทุกคนไม่ต้องส่งกาญจนาทุกหน้าเหรียญไม่รับทั้งหมดนะคะทุกหน้าเหรียญ จะคิดว่าส่งอย่างอื่นมาก็ส่งมาด้วยเลยไม่ต้องนะคะหนักเปล่าๆนะค่าขนส่งค่ะไม่ไม่ไม่มีประโยชน์เลยส่งมาป้านาไม่ได้ชื่นชมนะคะป้านาตำหนิด้วยว่าเอาไปใช้เถอะอย่าส่งมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญครุฑ ครุฑห้าบาท ครุฑห้าบาทเก้าเหลี่ยม อ๋ออะไรครุฑไหลไหลครุฑอยู่ อันนี้อ่านะคะครุฑสิบบาทสองสีค่ะ เหรียญนี้รับซื้อในราคาแปดสิบบาท ครุฑเฉียง อันนี้อันนี้จริงๆเหรียญเขาแตกลายงาแต่จริงๆเหรียญเขาชำรุดค่ะเหรียญเขาโดน โดนน่าจะโดนความร้อนหรือโดนอุณหภูมิอะไรสูงๆอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็เป็นเหรียญแตกลายงานะคะเขาชำรุดอะค่ะชำรุดแต่ชำรุดแบบแตกลายงาชำรุดแบบสวย ค่ะ ชำรุดแบบมีศิลปะในการชำรุด เหรียญเหรียญนี้ก็เป็นดีบุกนะคะเหรียญนี้ป้านาก็ไม่ได้รับซื้อค่ะเหรียญ ดีบุกของรัชกาลที่ แปดค่ะเหรียญ เหรียญเอ่อ ครุฑรัชกาลที่แปด เขาเป็นเนื้อดีบุก อย่างนี้ก็เหรียญชำรุด ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็ขอบบิ่นโอเคนะคะครุฑก็รับซื้อแล้วกันครุฑนะคะรับซื้อทุกครุฑ ตามนี้